ที่ห้างแมคโครสาขานครสวรรค์ นางสาวชุติพร เสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมตรวจตลาดสดเพื่อความปลอดภัยด้านอาหาร ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สำนักงานพาณิชย์จังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่ตรวจสินค้าอาหารสดที่จำหน่ายในช่วงเทศกาลตรุษจีน โดยวันตรุษจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม วันไหว้ ยี่สิบสาม มกราคม และวันจ่ายในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ซึ่งทำให้มีการบริโภคเนื้อสัตว์ในช่วงนี้สูงกว่าปกติ โดยกรมปศุสัตว์เห็นความสำคัญ และตระหนักถึงด้านความปลอดภัย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อผู้บริโภค ทั้งยังเป็นการพบปะกันกับผู้บริโภคที่มาจับจ่ายซื้อของไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีน โดยนางสาวชุติพรเสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ กล่าวว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีน มีประชาชนมาซื้อสินค้าสูงกว่าปกติ จังหวัดนครสวรรค์จึงได้กำชับและเข้มงวดในการตรวจรับรองสินค้าอาหารสดต่างๆ รวมทั้งตรวจสอบแหล่งที่มาและคุณภาพของสินค้า เพื่อที่จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภค
ดูทีวีช่อง สิบสาม สยามไทยทางมือถือ ชัดแจ๋วเลยครับ ชัดแจ๋วเลยกด สิบสาม live ที วี ดอท คอม อ้าวอีกทีนะครับ สิบสาม live ที วี ดอท คอม ดูมือถือได้เลย ชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลย ไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมด ที่ไหนมีเน็ตดูได้เลย อย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ